สวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับ แฟนๆเพจนะทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามจากเพจ Addnoi Go!Go มาด้วยดีตลอดนะครับวันนี้ผมก็อยากจะฝากเรื่องสำคัญในครัวเรือนของเราในบ้านของเรา ที่เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก็คืออุบัติเหตุสิบประการครับตรงนี้นะครับถ้าท่านได้รับฟังจบแล้วนะครับนะท่านเห็นว่ามีประโยชน์มีสาระนะครับหรือจะฝากฝังไปยังใครๆก็แล้วแต่นะครับ ช่วยเตือนสติตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนมีสติอยู่แล้วครับถ้าหากว่าได้ช่วยย้ำไปก็คงจะเป็นการดีนะครับก็ช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับเรื่องนี้มีประโยชน์กับชีวิตของท่านในครอบครัวอย่างแน่นอนครับอุบัติเหตุสิบประการที่น่ารู้นะครับอันที่หนึ่งนะครับ น้ำร้อนลวกอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้อุบัติเหตุอย่างหนึ่งหนึ่งที่จะเกิดในครัวเรือนนะครับอันดับสองก็คือ ไฟดูด หรือไฟช็อตนั่นเองนะครับทุกคนรู้นะครับว่าพิษสงเป็นอย่างไรอันนี้อันตรายสูงมากเหมือนกันก็ช่วยกันดูแลนะครับ อุบัติเหตุ อันที่สามที่จะเกิดในครัวเรือนของเรานะครับก็คือ ของมีคมบาดครับอของมีคมทุกประเภทท่านก็น่าจะรู้มันมีอะไรบ้างนะตรงนี้ในครัวเรือนเรามีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เราช่วยกันดูกันแลนะครับ อุบัติเหตุที่สี่นะครับก็คือ การลื่นล้มตรงนี้สำคัญมากนะครับไม่เกี่ยวกับเพศกับวัยโดยเฉพาะนะครับที่จะเกิดขึ้นมากๆนะครับก็คือวัยที่สูงอายุหน่อยอันนี้ก็มีโอกาสสูงแต่การลื่นล้มนั้นครับเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ได้บอกว่าเพศไหนจะเกิดนะครับอันนี้เกิดได้ทุกเพศทุกวัยก็ช่วยกันระมัดระวังนะครับ ทีนี้อย่างที่ห้านะครับอย่างที่ห้าก็คือสำลักอาหารหรือสิ่งของนะ ตรงนี้นะครับการสำลักอาหารนี่สำคัญมากนะครับถึงชีวิตได้นะเพราะถ้าเกิดเข้าหลอดลมไปอุดหลอดลมอะไรแล้วนะครับ อาจถึงตายได้นะครับตรงนี้ก็อยากจะฝาก พี่น้องเรานะครับ อันดับที่หกจากสิบประการนั้นนะครับ ไฟไหม้บ้านตรงนี้ต้องระมัดระวังครับก่อนจะออกจากเร่าจากเรือนนะครับปิดฟืนไฟให้หมดโดยเฉพาะเตาแก๊สนะครับหรือเตาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับฟืนกับไฟต้องดูแลให้ดีนะครับเดี๋ยวก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ดังนั้นตรงนี้เตือนเข้าเตือนเรานะครับให้ได้ ความรู้ด้านนี้นะครับ แล้วอันดับที่เจ็ดนะครับอาหารเป็นพิษนี่ตรงนี้นะเกิดขึ้นได้ทุกคนไม่ว่าจะไปอยู่ดินแดนไหนๆนะครับการกินอาหารก็ต้องระมัดระวังนะครับว่ามันจะเกิดเป็นพิษกับเราหรือเปล่านะครับตรงนี้อาหารเป็นพิษนี่สำคัญควรจะมี ยูกยาอะไรเบื้องต้นที่เอาไว้ในครัวเรือนเราเดี๋ยวโอกาสหน้าๆนะครับผมจะเจาะลึกๆลงไปว่าแต่ละอันนั้น เราควรมีภาคปฏิบัติอย่างไรวันนี้ก็บอก อ่าอย่างคร่าวๆไปก่อนในสิบประการอันดับที่แปดครับคือการจมน้ำตรงนี้ระมัดระวังให้สูงนะครับการจมน้ำนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ย ต้องดูแลระมัดระวังให้สูงนะครับใครที่มีบ้านเรือนใกล้น้ำหรือไม่ใกล้น้ำก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังสูงเกี่ยวกับน้ำนะครับน้ำมากน้ำน้อยนั้นมีโอกาสจมได้เหมือนกันหากช่วยเหลือไม่ทันก็ถึงชีวิตนะครับ ทีนี้อันดับที่เก้า ที่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะครับ มีดังนี้นะครับอันดับที่เก้า ของหล่นใส่ นะครับของหล่นใส่นี่ครับหล่นใส่ได้ทุกประเภทอ้าวเช่นเราวางของหนักๆเอาไว้เหนือหัวโดนหัวโดนหรือเรา ยกของอะไรก็แล้วแต่ที่มีการหล่นกันอะไรกันหล่นใส่เท้าบ้างหล่นใส่ตรงส่วนอะไรของร่างกายนะครับ มีทั้งหมดนะครับนะตรงนี้เกิดขึ้นได้ทั้งหมดเวลาเราทำอะไรเราต้องระมัดระวังนะครับวางอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องอย่ามินเมนะครับเดี๋ยวมันจะหล่นใส่เราได้นะครับตรงนี้หล่นถูก จังหวะดีๆนะครับอาจถึงชีวิตได้หรืออาจจะเกิดเรื่องร้ายๆแรงๆขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้อันดับสุดท้ายนะครับอันดับสุดท้าย อันดับสุดสุดท้ายก็คือตกจากที่สูงนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับที่สูงนั้นท่านก็น่าจะรู้ก็คือสูงขึ้นไปเหนือศีรษะเราหลายๆเมตร นะครับยิ่งสูงมากยิ่งเจ็บมากนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังเช่นเราไปปีนป่าย ทำนู่นทำนี่ในครัวเรือนเรานะครับทุกอย่างเรื่องการปีนป่ายขึ้นไปหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นสู่ที่สูงนะครับตรงนั้นนะท่านคิดเอาแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปีนป่ายทำ ภารกิจประจำวันเช่นตัดต้นไม้ตกแต่งต้นไม้อะไรที่จะต้องขึ้นไปสูงๆนะครับมีโอกาสตกจากที่สูงได้ เพราะฉะนั้นสิบประการที่ผมเสนอไปในวันนี้นะครับถือว่าเป็นของที่มีประโยชน์ กับ ชีวิตของท่านในครอบครัวทุกคนเลยครับมีโอกาสนะครับ นะหากเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันแชร์ออกไปให้คนที่เรารักคนที่เรานับถือคนที่เรารู้จักได้เลยนะครับนะครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วโอกาสหน้าจะนำสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์กับชีวิตประจำวันและเบาสมองมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ